หน้าหนาวก็จะต้องกินพวกนี้นะจ๊ะเพื่อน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  โอ้ยก๋วยจั๊บเจ้าเก่าของวาด ก๋วยจั๊บเจ้าเก่าของวาดกินให้ลิ้มรส วันหนึ่งกินไม่รู้กี่อย่างนะ จับเจ้าเก่าของวาด วันหนึ่งกินไม่รู้กี่อย่างอ่ะ มีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดเจ้าเก่า แล้วก็อุดหนุนน้องเขานะน้องเขา น้องปลาหวาน2 ไม้พอไม้ละ10 บาทนะ10 บาทลูกชิ้นไม้ละ5 บาทปลาหวานไม้ละ10 บาท อุดหนุนน้องเขานะคะ ก็มีผัก สลัดผัก สลัดผักของวาด หนึ่งอาทิตย์กิน1 ครั้งนะสลัดผักนะคะอยู่ในถุงนี่ เช้านี้ตามหาขนมไข่หงส์ค่ะเพื่อนๆขนมไข่หงส์ไม่มี ขนมไข่หงส์ไม่มีไปได้ขนมนี่ ตุย ไปได้ขนมอะไรขนมตุยใช่ไหม ใช่ขนมตุยป่ะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่รู้ว่าชื่อขนมอะไรเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าใช่ขนมตุยป่ะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยใช่ขนมตุยไหมเนี่ย20 บาทเลยต้องมาซื้อ เขาบอกขนมไข่หงส์มันหมดอ่ะก็เลยได้ขนมตุยมา ก็จะไส้มันก็จะคล้ายๆกับขนมเทียนใช่ป่ะคะ นี่ไง นี่ไงไส้จะคล้ายๆกับขนมเทียน เหลือถุงสุดท้ายด้วยบอกถ้าจะกินแล้วร้อนต้องไปตั้งแต่ตี 4 ตี 5นี่เลยจ้ะ ขนมตุย ก็บ้านว่าก็เรียกขนมตุยนะก็ประมาณนี้นะเช้านี้นะ อย่างละ2 บาท2 ไม้2 ไม้อุ้ยไม่ใช่อันนี้มัน20 บาท อย่างละไม้2 ไม้นะ ก็แค่นี้ก็โอเคละ วันกินไม่รู้กี่อย่างนะก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเป็นคอนเทนต์ entertainment ของวาดนะ ที่ไม่เหมือนใครนะ entertainment ของวาด entertainment ที่ไม่เหมือนใครนะจ๊ะ ไม่เอาแบบอย่างใครก็เอาแบบสไตล์ของเรานะเพื่อน ก็จะขายคู่กับขนมไข่หงส์นะ อุ้ย ก็ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะหยุดตกก็ นี่เลยเนี่ย กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยโอเค ลิ้มรสชิมรสนะ อยากได้ขนมตุยนะก็เป็นไส้ขนมเทียนนะเพื่อนๆมารีวิวเพื่อนๆดูนะคะ จำได้อยู่นะตอนสมัยเป็นสาวนะคะ แม่ปั่นขายอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น ไม้ละ10 บาทนะน้องเขาก็ มาปิ้งขายเหมือนเดิมนะมาทอดขายเหมือนเดิม ทอดขายเหมือนเดิมนะจ้าที่ ตลาดเทศบาลก็เอาที่ตามสบายนะจ๊ะก็ไม่ว่ากัน ก็อุดหนุนน้องเข้ามา2 ไม้นะเป็นปลาหวานนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดนะไม้ละ5 บาท ตามภาษาบ้านเรานะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะมัน ทำวันนี้ดีที่สุดเมื่อวานก็ทำมาแล้ว พรุ่งนี้ไม่รู้มันคืออะไรเรายังมองไม่เห็นนะพรุ่งนี้ แต่ที่แน่ๆวันนี้เราปัจจุบันเราทำอยู่นะคะ ปลาหวานปลาหวานปลาหวานไม่อยากกินมากนะคะ ไม่ได้กินมานานแล้วด้วยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะก็ มีสลัดของว่านนะ มีสลัดของว่าน มีสลัดของว่านนะคะ สลัดของว่านเหมือนเดิมนะคะ ก็หนึ่งอาทิตย์กิน1 ครั้งนะคะเพื่อนๆกินแล้วมันขับถ่ายดีนะ กินแล้วมันขับถ่ายดีก็กินมันไปเลย แล้วจะมีนี่มาให้นะมายองเนสนะ ก็ตามนี้เลยนะก็ Thanks for watching นะคะ See you later. Have a good day ค่ะทุกคนขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมรับฟังกัน เนี่ยกินสลัดกับลูกชิ้นปิ้ง จะมีแตงมีถั่ว มีผักนะคะ ของโปรดว่านะแล้วก็มีกล้วยดิบนะคะกล้วยดิบ หนึ่งอาทิตย์กิน1 ครั้งนะคะก็มารีวิวให้ดูนะให้มันมีสีสันหน่อยนะ นี่นะสลัด ชอบคนเราชอบไม่เหมือนกันนะต่างพ่อต่างแม่นะก็เลือกเอาที่สบายใจ ทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องไปให้เดือดร้อนใครนะคะทำแล้วให้มันมีความสุข ทำไปเลยจ้า ประมาณนี้เลยนะคะ เห็น เป็นประมาณนี้นะ อยู่หน้าบ้านนะครัวเปิดโล่งของบ้าน หน้าหนาวอาจจะมีคลิป ชาบูให้ดูนะแล้วก็แต่ก็รีวิวนอกสถานที่มันได้เห็น สถานที่ที่อื่นด้วยไง ก็ มันพร้อมอยู่แล้วไงที่อื่น ใช่ปะก็ Thanks for watching จ้า See you later. Have a good day. ปลาหวานชุบแป้งทอด เขาเรียกปลาหวานชุบแป้งทอด ใครเคยกินบ้าง ใครเคยกินบ้างปลาหวานชุบแป้งทอด นี่เลย ไม้ละ10 บาท ปลาหวานชุบแป้งทอด ชิ้นไม้ละ10 บาท ก็โอเค ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไปให้เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยทำไปเลย